ขอบคุณมากนะครับ กระเป๋าถือนะครับเป็นกระเป๋าถือสีลายเขียวน้ำตาลนะครับของอาจารย์สมคิดสุพัฒนภูมินะครับข้างในมีโทรศัพท์และกระเป๋าสตางค์และบัตรสำคัญอยู่นะครับ ผู้ที่เก็บได้นะครับ ขอให้มาส่งไว้ได้ที่จุดประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ แล้วก็กระเป๋านะครับกระเป๋าสตางค์สีดำยี่ห้อแพรวนะครับของ คุณครูภาวนาสิงห์นอกนะครับ สูญหายนะครับท่านใดที่เก็บได้หรือพบเจอนะครับมาส่งไว้ที่จุดประชาสัมพันธ์เช่นกันครับ นี่ขอประชาสัมพันธ์นะครับเรียนเชิญนะครับผู้ที่อยู่บริเวณนี้นะครับจะได้เข้านั่งฟังนะครับปาฐกถาวันครูนะครับเรื่องสิ่งทดแทนครูในศตวรรษที่ 21 นะครับโดยพระพรหมบัณฑิตประยูรธรรมจิตโตนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ สำหรับผู้ที่ตอบแบบสอบถามของทางครุสภานะครับสามารถมาส่งได้ที่เต็นท์ประชาสัมพันธ์นะครับด้านข้าง บันไดทางขึ้นด้านข้างหอประชุมครุสภานะครับ เดินมาถึงอาจจะยกแบบสอบถามชูก็ได้นะครับทางเจ้าที่เราจะเดินเข้าไปเก็บแล้วก็จะมีของที่ระลึกมอบให้ทุกท่านนะครับ เป็นเครื่องสีรถยนต์นะครับ ชุดวันครูนะครับ นอกจากการด้านข้างอาคารครุสภานะครับก็มี ลานวิชาการนิทรรศการนะครับแล้วก็ในช่วงเที่ยงก็จะมีอาหารให้ทุกท่านได้เลือกรับประทาน